สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วน คลิปนี้
สวัสดีครับ
พาเยี่ยงอีออกอีหลีด มื้อวานลองมาซ้อมๆ เบิ่ง ลูกสาวบ่ได้มา ลูกสาวเฮ็ดธุระ มื้อนี้ยายบ่ได้มาเด้อจ้า ยายลาวย้านย่างตกหลุม ไป ลุยเลยพี่น้อง ยายลาวก็ไปหาหมอมานำ ลุยลุย ระวังตกหลุมเด้อน้องนั่นเลย เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายเด้อจ้าเด้อ เอาละ เห็นแล้วนะ นี่ตัวแรกแหกหมาน ไป พี่น้อง เพราะเขาเรียกว่าพระจันทร์แม่นบ่นี่ พระจันทร์บ่ แม่นบ่ พระจันทร์พี่น้องเต็มดวงเลย ฮะ อ๋อ เดือน อุ้ย พี่น้องเต็ม ไปลุยเลยพี่น้อง ตาทองไปฮอดไกลล่ะ ม่วนในไทยบรรยากาศยามคืนให้เพิ่นเบิ่ง <laughs> ไปลุย แกว่งไปมานี่ แกว่งหาอีหลีดพี่น้อง ถ้าเห็นมันก็เต้นออกมา มันได้ยินเสียง เห็นบ่ตาทอง แล้ว ให้ตาทอง นี่พี่น้อง
จับแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อุ๊ย ปึ๊บ
โอ้ย เต้นดีแท้
เต้นดีครับ แล้วอีหลีดำ นี่พี่น้อง จับ
เฮ้ย อุ๊ย
นี่ อุ๊ย อุ๊ย
โอ้ย ใส่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อีหลีดำ นั่นอยู่ทางคุณ ไห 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 อู้ สองสาม ผู้นี่ นี่ อู้ พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ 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 พี่น้อง เดี๋ยวจับซอยตาทองกัน อู้ พอ พระไฟก็บ่ แม่น นี่ พี่น้อง นี่
ไหน
เห็นบ่
ไหนตัวนี้
จาก นี่ ตา ตา
ตัวนี้หาย
ตัวนี้หาย
ไปทางไหน
พออีกแล้ว
ไหน
ไหนวะ
อุ้ย หลุดมือ
หลุดมือ นั่น หมานรัวๆ เลยพี่น้องมื้อนี้
หมานหมานแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
หมานแล้ว เอาล่ะ เอาใส่กันจังซี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายหมดสุโตเด้อจ้าเด้อ ตาทองมาจับเนี่ย มือหนึ่งจับกล้อง มือหนึ่งจับไฟฉาย นี่ในหัวไฟ นี่พี่น้อง นี่หลีดำ
นี่ดำดำพี่น้อง
นี่เห็นบ่
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น จับปึ๊บ นี่ โอ้ย
ตัวใหญ่เลย
นี่ตัวใหญ่ๆ เลย มันหมานรัวๆ เลยพี่น้อง จับเอาเลย เอาจับเอา ได้บ่ลูก นั่นละ ได้บ่ นั่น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  นั่น อู้บิน อู้พออันบินนะ เห็นบ่ลูก เห็นบ่ นี่ อู้หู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  อู้จับบ่หวาดบ่ไหวเลยเยอะ พี่น้องพูนพูนลูก นี่ ไอ้ลูก อู้น้องนั่น นั่น นั่นตาทองก็จับฟังพุ่น หลายอีหลีพี่น้อง ไหน ฮะ
เอา
เอา
ช่วยเถอะวะ
นั่งวะ จับเอาอีกละ พี่น้อง พูดได้คำเดียวว่าป๊าดพี่น้องหลายอีหลี แต่คุบกับว่าท่าน เพราะมันมืดนำเนาะจ้ะพี่น้องแนมบ่เห็นพี่ยามเว้น แต่มายามคืนกะเย็น แต่หายามเว้นกะฮ้อน <laughs> เนาะพี่น้อง ทองกับน้องนั่น หมานบ่น้องนั่น ไปพี่น้องคะตาทองกับน้องนั่น พอดีลูกสาวมาทำธุรกิจ นิดนึง ไปเริ่มไปได้ถ่ายให้เพิ่นสับ คอยไปหลุนเอาน้ำเนาะจ้ะ ไปลุยพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง อือ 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 อู้ อู้ 15 โตแล้วนะ โอ้ เบิ่งหอยคอให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง นี่หอยไว้ เอ้ย พี่น้อง นี่ตัวหนึ่งน้องนั่นมา นี่ มักอีหลี การทำมาหากินน้องนั่นนี่ชอบบ่ชอบ ไปนะกับตากับยายมักอีหลี จับเอา จับเอา
โอ้ย นั่น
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 นั่น พ่อมาพ่อ ไห ไห ตาทองสีว่ามาทางผีไห ไห ตาทอง นั่น
อุ้ย ว่าแต่บ่ทันมัน
คุบหลายกับบ่ทันตาทองว่ะ น่ะ เนี่ยว่าตาทองสีเอา สีเอา ฝุ่น ฝุ่น พี่น้อง ฝุ่น ทั้งฝุ่น ฝุ่น เห็นบ่ ฝุ่น ฝุ่น พอเต้นไปฝุ่นละพอ ใส่ถุงอยู่ ตาทองนี่ นี่ นี่ อีหลีดำ
นี่ ของตัวนี้กัน
โอ้ ตาทองคุบทั้งฝุ่นก่อน นี่ นี่ อีหลีดำ มาคุบให้
ไปละ
ลูกสาวแน่นี่เห็นว่าในหัว เห็นบ่
เฮ้ย
นี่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 เห็นบ่ นั่นนั่นนี่นี่
มันส่องไปคนละช่องเนาะเงี่ยงไปคนละช่อง
นี่เอา เงี่ยงไปคนละสองทีเบิ่งติล่ะ นี่เอาเงี่ยงมาให้เพิ่นแหน่เบิ่งแหน่นี่
อืม
ก็มือหนึ่งจับกล่องมือหนึ่ง จับไฟฉายเนาะพี่น้องเนาะ ทอง จับได้บ่
เครื่องหลายเนาะพี่น้อง
เฟืองมันหลาย ครับ นี่มีเฟืองหลายก็คุบยากพี่น้อง โอ้ยตาทองคุบ บอกถึงน้องนั่นเนาะ มันอีหลีมัน ทำมาหากิน แล้วแต่ตาทองสิพาไป แต่เขาบ่ติดเรียนเขาอยากไปนำทุกมื้อทุกมื้อเลยน้องนั่นเนี่ย พอดีเขาติดโรงเรียน เขาเรียนหนังสือไปเรียนก็ไปเรียน เวลาหยุดเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวไปซอยตากับยาย เห็นบ่ตาทองพูนมึงเขาหาอยู่ผู้เดียวพูนทางพูนพี่น้อง บัดคุบก็ได้คุบพูนพี่น้องพูนน้องนั่นพูน เห็นบ่พูน น้องคุบเอาคุบเอาเบิ่งพี่น้องมึง ถ่ายช่วงถ้าถ่ายยามคืนกะ จั่งใดกะ เบิ่งแหน่เด้อจักถ่าย
ดำดำไงพี่น้อง
ถ่ายบ่เป็นเนาะกล้องแต่ยายก็บ่รู้ปรับ เล่นโทรศัพท์บ่ค่อยเก่ง คนแน่เพิ่นเล่นทางโทรศัพท์เพิ่นเก่งได้ ก็เดี๋ยวปรับแสงเวลาถ่ายยามของยามคืนเนาะพี่น้อง แต่ลูกสาวคนนี้บ่ค่อยเก่งปานใด มีหน้าหูหน้าที่ถ่าย <laughs> จับเอาจับเอาตัวใดบ่ได้ แต่เสียงอีหลีดฮ้องนี่เห็นบ่พี่น้องได้ยินเสียงอีหลีดฮ้องบ่ ฮ้องดีคัก
หือ
ไหนวะ
ตัวเดียว
เพราะตัวนี้เขาเอิ้นเขียดหยังนี่
ตีต่อ
พี่น้องเห็นบ่ เขียดอีเตาะเพิ่นน่ะนี่ ในวงกลมๆวงไฟนี่พี่น้องเขียดอีเตาะแล้ววะ อีเตาะเนาะ วีแล้วก็วีไป วีไปแล้วก็ดูข้างหลังว่ามันเต้นออกไหม น่ะตาทองวีไปมามันก็เต้นออกจ้อยพี่น้อง โอ้ยมึง ได้หลายเติบเลย โอ้โห อีหลีดเถิก มีฮอดอีหลีดเถิกอีหลีดผู้อีหลีดแม่ นั่น ตาทองจับเอาจับเอาเลย น้องนานหมานมาลูก โอ้หมานครับเขาว่า โตเด้อจับให้ ตา แต่แน่ลูกสาวก็จับแต่แน่ก็ ถ่ายนำนะจ้าเนาะ นั่นเลยอู้เพาะเต้นนั่นละโอ้ยพี่น้อง ตาทองจับเอาจับเอาจับแบบรัวๆ อุ้ย เขตต่อหลายเนาะ แต่มันเขตต่อมันตัวหน่อยจังสี่น่ะพ่อ โอ้น้องนั่นยางมา <laughs> จ้า น้องนั่นยางมาหาตาทองอ่ะ ป๊าดอู้เด้ พ่อเขาได้หลายอยู่เด้น่ะพ่อน้องนั่นป๊าดเขาได้ เก่งเว้ย เก่งคักน้องนั่น ได้บ่ลูก จับเลยลูกเออ นั่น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  นั่นนั่นได้บ่ ได้อยู่เนาะนี่ เฮ้ยได้ อีดีดำน่ะ เออนานละ แม่นของน้องนั่นได้หลายอ่ะ จับเอาเลย อุ้ยพี่น้องอุ้ยตกกระแทกโอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรนี่นี่อีดีดำลูก นี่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 เห็นมั้ยเนี่ย นั่นละ นี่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  นั่นละได้บ่ จับรัวๆเลย อู้ย เดินกำลังสิยังไปทางเหือนเลยเด้อจ้าเด้อ มาไกลเติบล่ะ ย้อนกลับไปทางเหือนก่อนเด้อจ้าเด้อไป ลุยอีกสักพักค่อยไป กลับบ้านเรา โอ้ยพี่น้อง ไหนเห็นบ่ เห็นบ่
เต้นหายจ้อย
เต้นหายจ้อย ไปเอาไหม
บับบับบับอยู่
เดี๋ยว อุบได้ท่านบ่ล่ะตาทอง นั่น
น้ำรุดไปน้ำ
<laughs> เขี่ยไปเขี่ยมาแล้วก็มอง มันจะเต้นออกมาบ่ พี่น้องโอ้ยตาทองเขี่ยไปพูนล่ะ เขี่ยไปเขี่ยมาแล้วก็ตะขบคุบ
คุบคือเก่า
<laughs> บ่เอิ้นลูกสาวเลย คุบเอาคุบเอา
สุดขากระตีนค่อยจ้อย
<laughs> เพื่อสิย่างตามขนตาทองเลย ตาทอง จับได้จับเอา นั่นละ ครับไหไหไห ไหจับเลยจับเลยนี่ นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ตาทองมานี่ นี่
นั่นตัวหนึ่งอีก
ไหน ดูไปอีกนะ
นี่เขียด
นี่ ว่ามันนะ เขียดนี่หยัง นั่นโอ้ยโอ้ย
ดึงก็ไหวเถอะวะ
ไวอีหลีพี่น้อง หายบ่ หายบ่พ่อ หายปานเขียดเบิ่งติล่ะ ขนาดยาม
ค่อยบ่ น้องคุณแล้วน่ะ
อันละ จับได้เนาะ เอาคุบเอา
ปลากะลี
ลูกชาย ลูกชายมาจับไอ้หน้านะ นี่หมอนี่เร็วๆ ลูกเร็ว นี่จับอยู่ นี่มาจับให้หน้าเนี่ยนี่ ย่างค่อยๆ นี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ ในหัวมันนี่ นั่นละ เห็นบ่ ได้บ่ ได้บ่ อ๋อ หลังนั่น นี่นะ คุบจนทัน วันนี้มันอยู่แถวนี้ น้องนั่นคุบ มันมาบินไปหอทางพุ่นแล้วน้องนั่นนะ ไป ลุยต่อ ได้บ่
นี่ นี่ นั่น นี่ เอ้ย สอง
นั่นแหละ นั่นแหละ เร็วๆ เปิด เปิดติล่ะ
โอ้ ลงหลุม
เห็นบ่
อันนั้น อีกตัวหนึ่ง
นั่นแหละ
โอ้ย เขา นั่น นั่น นั่น
นั่นน่ะ โอ้ มันบินไปพุ่นล่ะ เห็นบ่ลูก
เอาตัวไกลก่อน
นั่น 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 ได้บ่ ได้บ่
นี่ ได้
นั่นแหละ
มันจะไปบ่เมื่อกี้
ควรแล้ว กลับบ้านน้องนัน ต้องไปนอน พรุ่งนี้ไปโรงเรียน พรุ่งนี้วันศุกร์ วันที่ 23 พรุ่งนี้ ไป น้องนันต้องไปโรงเรียน ได้เวลาอันควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไป กลับบ้าน ก็สิขอจบคลิปนะจ้าเนาะ ไอ้ ให้ตาของตา ของตา
นี่พี่น้อง
นี่ของตา อุ้ย ได้หลาย ของน้องนั่น นี่พี่น้อง เอาเทียบเอ้ย
พี่น้อง
อุ้ย อะ ไอ้ ก็สิขอจบคลิปเด้อจ้า มาหาเยี่ยงอีหลีด ไต้อีหลีดเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายโดยดีเสมอมา จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าเด้อจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊จุ๊
ไปแล้วพี่น้อง
ไปกลับบ้าน ไป โอ้ย ย่างไปละ โอ้ <laughs> ตากับหลาน ไป